โอเคพอ
โอ้โหน้องโก๊ะพี่แอมขนอะไรกันมาครับเนี่ย
นี่ของเล่นเต็มเลย
ใช่
มันคืออะไรเอ่ย
มีรถโม้ปูนกับเจ้าไซโล
มีลูกปูน ใช
อ๋อวันนี้เราจะเล่นรถโม่ปูนกันใช่ไหมครับ
่
ใช่แล้วค่
ใช่ครับ
โอเคเล่นตรงไหนดี
ะ นี่ตรงนี้เลย
นี่เล่นตรงนี้เลย
อ๋อตรงนี้เป็นร่มแล้วใช่ไหมไม่มีแดดใช่ไหมครับ
ใช
ใช่แล่้ว
มาเรามาขนของลงเล่นกันดีกว่าครับเพื่อนๆ
เอาพี่แอม
อ่าน้องโก๊ะพี่แอมครับเดี๋ยวเราจะมาลองนะเราจะโหลดเม็ดบีถั่วเขียวข้าวเปลือกนะครับผ่านไซโลของเรา
นี่
ลงไปยังรถโม่ปูนนะครับ
ใช่
รถโม่ของเรามีทั้งหมดสาม
สามคัน
สามคัน
สามคันสามแบบนะ
ใช่แล้ว
นี่ คันนี้นะครับก็จะเป็นเกลียวนะครับแล้วก็ความกลวงของโม่ก็จะตลอดเลยนะครับ และคันนี้ก็จะเป็นเกลียวเล็กนะครับความโล่งก็จะตลอดโม่เช่นกันนะพี่แอม
นี่
ส่วนคันนี้นะครับเป็นเกลียวขนาดกลางนะครับ
แต่ว่ามีครึ่งอัน
แต่ว่าความโล่งมีแค่ครึ่งเดียวนะครับ
ใช
เราจะมาดูกันว่า
่
อ่ารถโม่คันไหนนะครับจะซื้อไอติมก่อนกันเอาไม่ใช่
เอ้า
<laughs> ไอติมมาเวลานี้ทุกทีเลยหิวไอติมซะเลยนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถโม่ของเราคันไหนนะที่จะเล่นได้จริงแล้วก็สามารถปั่นออกมาได้จริงนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับเด็กๆครับโอเคไปซื้อไอติมกันไอไม่ใช่ไปเล่นกันครับ
ไป โอเคเล็งดีๆนะ
โอ้ดู
พี่แอมเทยังไงเนี่ย
กระเด้งกระดอนแล้วก็ยกตูดยกตูด
ตูด โอ้โอ้
โอ้ดูมันกระเด้งกระดอนครับ
มันกระเด้งกระดอนลงมา ข้างล่าง
โอเค เอาอีกคันนึงเข้ามาครับน้องโก้เดี๋ยวเราโหลดทั้งสามคันแล้วมาลองดูพร้อมกันนะครับ
อยากดูตอนมัน ดูหนึ่งนะพี่แอมครับดูนี่ใช่ไหมดูเดิม
ดูเดิม
เอากระดกตูด
ยกตูดยกตูด
โอ้ โอเค
โอเค อีกหนึ่งคันมา
อีกหนึ่งคันเป็นคันสีน้ำเงิน
เสียงหย่อนยานจังครับ
เอากระดกตูด
กระดกตูดกันกระเด้ง
ทำไมมันกระเด้งเยอะจัง โอเค
อ้าวคราวนี้เราหันตูดมาครับหันตูดมา
ตูด
ตูดรถน้อง แล้วก็หันตูดรถมาครับพี่เอ็มจะหันตูดคนมาทำไมไม่เอาไม่อยากดูตูดคนนะ
นี่ หันหันหัน
โอ้โห คันนี้อยู่ไกลๆลึกๆครับ คันนี้มีครึ่งเดียวเลยเห็นชัด คันนี้ก็เห็นเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะปั่นใส่อะไรดี จะได้ไม่หกทิ้งครับ เดี๋ยวหาภาชนะแป๊บนึงนะ
ทันเลย
โอเค ภาชนะมาแล้ว เดี๋ยวเรามาปั่นพร้อมกันครับ มาดูเม็ดบีสของใครจะออกดีกว่ากันนะ เริ่มเลยครับน้องโก้พี่แอม โอ้ ของพี่แอมออกแบบง่ายๆเลยนะครับ ของน้องโก้นี่ปั่นนานแล้วยังไม่ออก โอ้ คันกลางก็ออกดีนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่แอมกับพี่แอมหยุดก่อนสองคัน อ่า น้องโก้ยังไม่ต้องหยุดครับ
นี่ มันไหลกลับที่เดิมอ่ะ
<laughs> มันไหลกลับที่เดิมครับ เพราะว่าเกลียวมันเล็ก นี่มาดูสองคันนี้ครับ เกลียวใหญ่ครับ นี่ปั่นเม็ดบีดออกอย่างดีเลยครับเพื่อนๆโอ้โห
กระเด้งกระเดา
กระเด้งกระดอนกันเลยทีเดียวเชียว เอ้า
โม่
มีแต่ทรายครับ
อุ้ยมันมีทรายด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไร เอาคันนี้ก่อน สองคันนี้ก่อน โอเค ปั่นออกง่ายครับ สรุปเป็นที่ เป็นที่เกลียวนะเพื่อนๆ
ใช่อันนี้มันเกี่ยวมันน้อยเกี่ยวมันน้อย
เกลียวใหญ่ เกลียวใหญ่ปั่นออกดีครับผม
ใช
โอ่เค เดี๋ยวไปลองธัญพืชต่อไปครับ น้องโก้ครับ ต่อไปโหลดเลยครับพี่แอม
ถั่วเขียว
เราจะมาโหลดถั่วเขียวกันนะครับ เพื่อนๆ มาดูกันครับ
ดกตูด
กระดกตูดกระดกตูด
กันกันแบบ
ว้าว เสียงเหมือนฝนตก
เหมือนเสียงฝนตกเลย
ครับ นี่พ่อจะบอกอะไรให้ ในละครวิทยุอ่ะสมัยเมื่อก่อนอ่ะ เขาใช้ถั่วเขียวจริงๆนะในในการทำเสียงฝนตกครับ
ว้าว
เมื่อก่อนเขาไม่ได้มี sound effect นะ เขาใช้เนี่ย
ถั่วเขียว
ใช่ เขาใช้แบบเขาเรียกอะไรนะ ทำมือครับ ไปต่อพี่แอม น้องโก้ดูรูด้วยครับน้องโก้ยกขึ้นอ๋อหกกระจาย โอเค
ฝนเทลงมา ดูดกตูดดกตูด ดกตูดคนยกตูดคน เฮ้ยดูด้วยน้องโก้
พี่แอมมาไม่ดู
อ้าว
น้อง น้องเอารถเข้าอีกช่องนึงพี่ก็เทอีกช่องนึงครับ เพื่อนๆครับ ไม่ดูกันเลย มาโหลดกันครับ เดี๋ยวพี่แอมพี่แอมปั่นคันนี้นะ เดี๋ยวให้น้องโก้ปั่นสองคันนี้นะครับ
โอเค
อ่ะพร้อมแล้วลุยเลยจ้า โอเค
ออกอยู่สามเม็ด
โอเค คันสองคันของน้องโก้นี่ออกสบาย มาดูของพี่แอมครับ อ่าเดี๋ยวน้องโก้หยุดก่อนครับ เดี๋ยวดูของพี่แอมก่อน
น้องของพี่แอมดูดิ มันไหลกับ ต้องหมุนเร็วๆ หมุนเร็วๆก็ไม่ออกหรอกพี่แอมออกสองสามเม็ด
อ๋อ สรุปว่า ไม่ออกนะครับ
ไม่ออกก็ยก
ต้องใช้ความเร็วในการหมุนนะมันถึงจะกลิ้งออกมา
นี่
อ่า ยกล้อเลยครับ
โอ้ยนี่เบบี้คิดตันที่เหมือนเยลลี่คือน้ำตาลเลยเนี่ย
กินไม่ได้นะเด็กๆเยลลี่คิตตันนะอันตรายนะครับ โอเคต่อไปมาโหลดกันต่อครับคืออะไรพี่แอม
ข้าวเปลือกนี่
โหลดเลยจ้าโหลดเลยจ้า
ดูไหนดูสอง
ดูรูให้ดีนะอย่าเทผิดรูนะ
ว้าว โอ้อยู่ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
ข้าวเปลือกเราใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเป็นข้าวเปลือกไก่นะที่เราซื้อมาทดลองนะครับเพื่อนๆเอาไว้ให้ไก่กินนะเดี๋ยวเราก็กวาดเก็บนะเราไม่ได้ปล่อยทิ้งนะครับ
เอาไว้ให้ไก่กิน
มาดูกันครับข้าวเปลือก จะปั่นออกไหมนะมันมีความเรียวความยาวมันไม่กลมเหมือนสองอันที่ผ่านมานะพี่แอม
ใช่
อ่ะน้องโก้ครับค่อยๆนะปั่นเลยจ้า ว้าว โอเคโอเค ของน้องโก้ออกแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ
โอ้ออกเป็นอย่างนี้เลย
ปั่นเลย
ส่วนตัวที่หนูรถที่หนูชอบก็คือคันนี้
ปั่นออกดีใช่ไหม
ของหนูออกมาหนึ่งเม็ด
แอมปั่นตั้งนานแล้วออกเม็ดเดียว
ก็ออกหลายเม็ดเลย
เปรียบเทียบกันเลยครับสองคันนี้ครับหนึ่งคันนี้กองเต็มพื้นคันนึง ไม่มีเลยโอเค ยกล้อเลยจ้าเด็กๆนี่ สรุปว่า สองคันนี้ที่มันเป็นเกลียวใหญ่นะมันก็จะปั่นออกดีนะครับโดยเฉพาะคันนี้นะน้องโก้ชอบมากเลย
ใช่ หนูชอบคันนี้
รู้สึกว่าคันนี้นะ พ่อจะซื้อให้น้องโก้ตั้งแต่เราทำคลิปที่อยู่ ป่าไผ่กันนะครับที่เราไปเทปูนสะพานน่ะ ใช่คันนี้เลยครับที่พี่ตะวัน
ใช่
สั่ง สั่งรถปูนมาเทจำได้ใช่ไหม
จำได
อ่าเพื่อนๆที่ติดตามเรามาแต่แรกจะจะรู้จักอ่าโอเค
้ จะรู้ ที่เราไปเทปูน
สำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก้พี่แอมก็ต้องขอลาไปก่อนนะเพื่อนๆแต่ชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโก้กับพี่แอมด้วยนะครับเราจะยังคงทำคลิปกันต่อไปนะเพื่อนๆติดตามผลงานของเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
บายบายฝนตก